ไหน
ไอเอาเสื้อใบมาใส่อีกละ
เสื้อไบอะไรอ่ะเสื้อไอ
สีเหมือนใบ
ป้าเอาไหมล่ะ พอไอเอามาจากพี่ก้องอีกทีนึงเพราะพี่ก้องใส่เสื้อพี่ก้องไม่ได้ไอก็เลยเอาเสื้อพี่ก้องไปให้แล้วของป้าตัวไหน
เฮ้ยนี่มันคนหรือเรนโบว์
โอ้ยแกจะใส่ได้หรือเปล่าเหอะตัวนี้
ใส่ได้สิไอเคยใส่มาก่อน
แบบนี้นะ ชอบไหม
ชอบ
โอเค
เอาป้ายชื่อไปด้วย
หาเรื่องอีกแล้วฉันหาเรื่อง ทำไมรู้สึกปวดท้องหิวหิว
เฮ้ยนี่มันคนหรือเรนโบว์หรอ
แกฉันว่าไอ้ไบร์ทมันชอบเนทแน่เลยว่ะ
ป้า เนทกับไบร์ทเราเป็นเพื่อนกัน
ไม่ใช่เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ใช่ เออแกรู้สึกปะวะ
เพราะไบร์ทชอบไอซ์
อ้าวจริงเหรอ
อันนี้หนักกว่าเดิมอีก
ไปไม่ถูกเลยทีนี้
หิวอ่ะ
นั่นไงไบร์ท
ฮะ
หิวไหม
ไบร์ทก็เมื่อกี้ไปตรงนู้นไบร์ทก็ไม่กินอ่ะ
ก็กินสิ
อยากกินไอ้นี้ไอ้
ไม่ใช่ มานี่นี่
อะไร
อะไรวะ ของซีพีอะไรแล้วอ่ะ ไอ
นี่ก็ซีพีหมดเลยนะ
ไม่ไอ้นะไอ้ไส้กรอกไอ้ไส้กรอกข้าวผัดอ่ะ มีไหมมีไหม
เออ
มีไหมเคยกินไหม
ไส้กรอกข้าวผัดคืออะไรวะ
ไส้กรอกข้าวผัดอ่ะ
มี
ไส้กรอกข้าวผัด
ไอ้ไส้กรอกข้าวผัดนะ
นี่คือคนที่ละเอียดอยู่หรือเปล่า
ข้าวผัดไส้กรอก
เออ
ที่มีไส้กรอกไส้ข้าวผัดแล้วมีไส้กรอกข้างบนใช่ไหม
โคตรอร่อยอ่ะพี่ซื้อให้กินวันนั้น
อร่อย
นั่นไง
ไม่ใช่ มีใช่ไหมพี่เขาบอกว่ามีเหรอ
ก็บอกว่ามี นั่นไง
เออนี่นั่นเออ
นั่นแหละ อร่อยอันเนี้ย
ไส้กรอกอะไรนะ
ไส้กรอกข้าวผัดไก่
ใช่
โคตรอร่อยลองกินดู
กินแล้วกินแล้ว
กินไหมกินไหม
อืม อร่อยอันนี้อร่อย
พี่ซื้อให้กินวันนั้นแบบโห
อันนี้ใช่ไหม
เออนี่แหละ
สี เขียวสีน้ำเงินเป็นสีฟ้า
เวฟไงวะเนี่ย
อร่อย
เอาช่วยกินหน่อยดิ
นี่เฉยหนาว
พี่เคยกินอะไรใช่ไหม
มันมีเคยกินทุกอย่างแล้ว
อร่อย
บ้านเล็กไง
บ้านเล็กก็ได้กิน
เน้น บารมีเคยกินทุกอย่าง
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมก็ดีไงก็ไม่ได้ว่าอะไร
เดี๋ยว
ก็แค่บอกเคยกินทุกอย่างแล้ว ทำไมมันมีปัญหาอะไร
มองกันเลย อร่อยอ่ะ
เขาเป็นคนไม่ดี
อร่อย
เคี้ยวเบาๆสิงว
อร่อย
ถึงไหมถึงไหม
อร่อยว่ะ ฮ่าฮ่าได้ของกินทุกวันแล้ว
เลเลมีเลโด
เรเรมีเรโด ใครเล่น
ค่ะ
รา แต่รู้สึกว่าพอฝนตกเรามาอยู่บ้านว่างๆนี่เหมือนเป็นวันหยุดจริงๆนะพี่เนท ตึง
เหมือนกินข้าวจริงอ่ะ
เป็นข้าวผัดเลย หั่นมานิดนึง เขาเรียกสั้นๆว่าข้าวผัดแห้ง
ไม่เคยเห็นเหรอไบ
ข้าวผัด
ว่างอยู่เนี่ย
ไม่เคยสังเกต
อยู่มาของอาทิตย์แล้ว
มันมีเขาสังเกตทุกอย่าง
มีแต่อาทิตย์แรกแล้ว
ร้อนมันร้อน
อร่อยแล้วจะติดใจ
ชิมมั่งพี่ใบ
ถึง
ชิมมั่ง
ถึงลูกถึงคน
อร่อย
ตอนหลุดเหรอ
ไปบ้านเราไป
ไปไหนหัว
ใช่ค่ะ
อย่าโดนปากนะยังปวดอยู่เลยนะ เอาใหม่ไหม
มา
โอ้โหปักใต้บ้านเรา
เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวนะ คุณอยู่ตรงไหนอันนี้ไม่ได้ว่าเรื่องโอ้แต่หมายถึงว่าครูถามก่อนว่าหนูยืนอยู่ตรงไหนที่หนูกำลังพูดเรื่องนี้
น้ำอยู่ไหน
ยืนอยู่ตรงไหนอะครับ
ข้างหน้าหนูคืออะไร
น่าจะเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติครับเป็นแม่น้ำเป็นภูเขาอะไรอย่างนี้
โอเคเวลาที่คุณออกไปอ่ะคุณต้องเห็นนะ เฮ้ยนี่ก็อยู่ในโลกส่วนตัว เวลาที่คุณออกไป thank you คุณต้องเห็นนะว่าคุณยืนอยู่ตรงไหนมีใครอยู่ตรงนั้น แล้วคุณอยากให้คนตรงนี้เป็นใคร ที่คุณจะเล่าให้เขาฟังอ่ะ ป่ะ
โอ้โหปักใต้บ้านเรา โอ้โหปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล จะไปไหน ปักใต้บ้านเราเนี่ยจะไปไหนก็กลับใต้บ้านเรา โอ้โหต้นยางเนี่ย มันยัง โอ้ต้นยางมันยังยืนมันยังคงทน ก็เหมือนเหมือนแบบ เหมือนดังคนเนี่ย เหมือนคนใต้เนี่ยมัน ไม่ย่อท้อเนี่ยเหมือนต้นยางมันยืนมันทนมาก โอ้โหแม่น้ำตาปีที่ไหลหลากมาเนี่ยมันก็เหมือน น้ำตาชาวใต้อย่างเงี้ยที่แบบไหลร่วงริน ต้องย้อนฮุกไหมฮะ
โอ้โหปักใต้บ้านเรา
ไปค่ำคืนเลยค่ำคืนเลย
ค่ำคืนนี้ มาละเสียงกองโนรา เสียงหนังตะลุงมาแล้วบอกว่าข่าวแบบข่าวไม่ดีข่าวแบบไม่พอจะกินแล้วอะ ข้าวแบบไม่ข้าวไม่มีกินอะ อะไรต่อ
กรีดยาง
กรีดยางปาดตาล
กรีดยางปาดตาลเนี่ยทำงานอยู่เป็นประจำ แต่ก็มันยังไม่พอกินอะครับก็ หนี้สินก็อีลุงตุงนางหมดเต็มไปหมดแล้วหนี้สินแบบชดใช้ไม่พอแล้ว โอ้หนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหนกันอะ พวกคุณไปอยู่ที่ไหนกัน
รู้ไหม ว่าเมืองใต้ขาดคน
รู้ไหมตอนนี้ภาคใต้เนี่ยขาดคนดูแลหมดแล้ว
กลับมาช่วยดูแล
อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาช่วยดูแลหน่อยธรรมชาติบ้านเรามันก็ไม่แพ้ที่อื่นนะ กลับมาช่วยดูแลตอนนี้มีอยู่แค่ ผู้เฒ่า มีแต่คนแก่เฒ่ามีแต่พ่อแม่ของเรา อยากให้ทุกคนมาช่วยดูแล ปักใต้บ้านเราเนี่ยถิ่นกำเนิดบ้านเรา โอเคไหม
ครับ
โอเคไหม น่ารัก
เราจะเห็นว่าทันทีที่เขาสื่อสารนี้เขาไม่ได้มองแค่ครูคนเดียวบางคนที่บอกไม่สื่อสารคืออะไรส่งมาครูส่งมาครูดิวคนใดคนหนึ่งนี่เขาพูดนี่
เขาพูดให้ทุกคนฟังนะ
สาวกับปัก
ถ้าจำได้ไม่ต้องเอาไป
ปล่อยสบายสบายอย่าย้ำคิดย้ำทำ
ตอนพูดถึงความรักน่าใส่ลงนิดหน่อยเนาะ มันเหมือนถ้าเล่ากิจวัตรอะไรก็โอเคแต่ตอนความรักมัน
ความรักน่าจะหาพอยต์หนึ่งคน แล้วส่งกับคนนั้น
มันพูดผ่านๆไปหน่อยจริงๆมันตัดพ้อมันพูดแบบ เจียมตัวเองแต่แบบเรียกร้องอะไรบางอย่าง
ป่ะ
เดือนเพ็ญ แสงเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มดวนนุ ขอโทษค่ะ นภาแจ่มนวลดูงาม เย็นชื่นหนอยาม เมื่อลมพัดมา
แสงจันนวล
แสงจันนวล ชวนใจข้า
เราไม่ต้องวักตามนี้ได้ไหมคะแสงจันนวลชวนใจข้าคิดถึงถิ่นที่จากมา
แสงจันนวลชวนใจข้า คิดถึงที่ที่จากมาที่คิดถึงที่ที่จากมา คิดถึงบ้านนา ที่เคยเนา
บ้านเรือนที่เคยเนา
เอ้ยขอโทษค่ะคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
ถ้าติดเดี๋ยวบอกให้ถ้ายังอยู่ในเรื่องครูให้เล่นต่อค่ะ
เอามือออกจาก
นั่งได้ไหมคะ
อยากนั่งก็นั่ง
กองไฟ ฝูงควายตามคอก คงยังไม่มอดดอก จันเอ๋ยช่วยบอก ช่วยลมพัดเป่า โหมไฟให้แรงเข้า
พัดไล่
ความเยือกเย็นหนาว
ให้พี่น้องเฮา
ให้พี่น้องเฮา นอนหลับอุ่นสบาย
เนี่ยให้นึกถึงบ้านเรานึกถึงพี่เราน้องเราแม่เราพ่อเราให้เขาหลับอุ่นสบายต่อค่ะ ไม่ต้องเว้นตามจังหวะเพลงได้ไหมอะเลไลร้องดังฟังว่าเลไลร้องดังฟังว่า
ค่ะ เลไลร้องฟังดังว่า นะคะ เสียงเจ้าที่คอยเฝ้าหามันยังจำเนื้อไม่ได้ค่ะเดี๋ยวขอมาจำเนื้อก่อนค่ะ ก็ครูว่าดีขึ้นอ่ะ
จะเล่าช่องอะไรใบเตยหรอ
F ก่อนไว้
เอาสิ
A minor
ถ้าจะมาสำเนียงหมอลำ
สำเนียงมา
มันติดเมื่อกี้ มันมีหอยวะ
F D minor
แล้วก็ A แล้วก็ B flat
มั่วแล้ว
ไม่ได้มั่ว
F C minor B flat
ไม่ใช่ A minor ก่อน ไม่มี
เออสี่คอร์ด
สี่คอร์ด
แต่ถูกไหม
Serious ช้าเข้าใจเอาใหม่เอาใหม่
มีขอแล้วนะ
F B minor
B minor
B
เมื่อเขามามุมไป
แล้วก็ A minor
แล้วก็ A minor แล้วก็ B flat
จินตนาการ
ดูกล้องทำไมเนี่ยมันรู้หัวไป
เดี๋ยวเร็วนะซิม
เอ็นดูกล้องทำไมเนี่ย
ซิมซิม
สัญชาตญาณพาไป
ไม่ใช่นะของนี้
บอกซิมซิมซิม
ใช่
ยังใช่ แต่มันเปลี่ยนคอร์ดช้า
Everybody's got a feeling
โอ้
D minor ไม่เข้าดู
ไม่ใช่ D minor Everybody's got a G
เห็นไหมมันแปลกๆแล้ว
ไม่ใช่ G
ไม่รู้
ไม่ใช่ G เอ้ยเล่นเล่นคีย์นี้
ไม่ใช่
C A minor F เอ้ย C G A minor F
งานไหมครับวัน นี้
C G A minor F
ผู้ฉี่มีงานไหม
มัน
กี่โมงครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเลยนะโอ๊ย
ไปแล้ว
A minor
A minor ถูกแล้วพี่ไอซ์
อยู่กับพวกเราเนี่ยครับ
Everybody's got a price I wanna have sleep at night.
D minor
D minor.
อ่า
First and third come second, just stop a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Gotta change so your eyes and heels so high that you can't we have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you build it, build it, here we love tonight. Money, money, money.
ใครสั่งคน
Money, money.
เหมือนกัน
We just wanna make it work. Forget about the price.
Think about that.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Ting, ting, and about that. บ๊ายบายค่ะภาคเหนือเราก็มี
ไปห้องไหนบ้างเหนือ
Forget about the price tag. We to take it back in time when music made a song unite, and it was a love, then video. Am I the only one getting time? We're so obsessed. Money can buy us happiness. Can we all slow down? Joy right now. Do you be feeling all right? And boy, to the left. Everybody look to the right. Can you feel it? Yeah, we pay with love tonight. It's all about money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make a world Dance. Forget about the price tag and about the ting, the ting, and about the my bling, my bling, wanna make a world dance. Forget about the price tag. Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกว่าให้เธอช่วยเธอเข้าใจก็โอเคทำไมเข้าใจใจก็ลงมาลงมาลงเลยถ้าเธอจะบอกแค่เราลงมาดี ARK แค่อยากที่จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งทุกครั้งที่ผมทำ
แรปเตอร์มาดิ
ทุกคนมันก็ต้องเผลอกันทำไมจะกัดก็คนในใจก็คงไม่
บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หรอก
เพียงแต่ผมไม่เคยจะ
money money money
แน่
ได้เข้าเลยเข้า
พูดยากต้องให้แน่
อุ้ยรู้ก็รู้ว่าชอบแต่ใจมันพูดไม่ได้แต่ใจมันพูดไม่ได้
ก็ใจเป็นเพ่แย่
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่
มันเป็นอะไรที่พูดยาก
ก็จะแก้จะ
ผมไม่ไหวอะ
ได้มันได้
เอาเร็ว
Money
ตอนนี้อย่างนี้
money
ไม่ใช่ไอ้อย่างนี้ไปอยู่ทำไมตรงนี้อ๋อ
ได้แล้ว
ฮัลโหล
ที่เธอน่าพ้นฉันน่ารักที่มีชิมิเข้ามาใกล้ๆมากินอะไรที่มีชิมิ ไผ่แบบ
ตา น่ารัก
อ่ะ
ทุกทุกครั้งที่เปิดดูละคร เป็นทุกตอนที่ฉันเองไม่อาจ
มาพันก็ไม่หาย
เก็บบังไม่เก็บบังไม่เก็บบังไม่เก็บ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 บัง
พันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาพันก็ไม่หาย กันทิ้งกันอยู่ข้างในกันหูที่ไรคนลุกทุกที
ซึกิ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  เอ็กกิเอวจัง
ไม่มีความเข้า
เกลตามต่อเร็ว
มา
คิดได้ออกละ
คิดออกร้องเลย
5 6 7 8
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทางเพราะน้ำตา
ต้องตรงไหนวะ
ปล่อยหัวใจและความเศร้า ฉันมองแต่เธอ ผู้คน
ตา
อ๋อแม่
นี่ ให้ตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตกเตียงตกตู้ตกสอบสอบตกให้ข้างคกกัด
ให้งูรัดให้โดนพัดลมบาดมืออากาศคิ้วกัดแขนบาด
ขาเสียวขึ้นหน้าบ้านขึ้นหลังลาม
ยังเอาเดิมจังหวะเท่าเดิม
แต่พบรักทุกชาติ ทุกชาติไป
ที่เกาะสมุยมันมีอะไรใครยองอยากไป อะไรนะ
อะไรวะลืมเลย
ดูดูดูเธอทำ
มันไม่ได้เข้าเลย
ถึงทำกับฉันได้
ชอบก็ให้แม่มาก็
แต่ละเพลงของป้านี่มันเป็นอะไรที่แบบ
ป้าร้องให้หอบดนตรี
นั่นนั่นนั่นซี่
เพลงอะไรอ่ะ
แน่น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 สิ
อ๋อทำได้แล้ว
ทำงานเป็นไง
อะไรวะ
เรียกดังๆนั่น เตบะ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 โอ โอบะบะฮิฮิฮิ
ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
อูวาฮีเดบะเบยอูวาฮีเดบะเบยอูวาฮีเดบะเบยอูวาฮี
เป็นซัมเบ
เฮโดละเฮโดเฮโด
เอโดเอโด
เฮโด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 
ยังคิดถึงเธอ
อ่ะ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 
ตอนนี้ไม่มีเธอ อยู่ที่ไหน ตอนนี้ไม่มีเธอ เพลงอะไรต่อ
อะไรต่อ
เอามากับหมอพี่
จูริเก
จง ให้เป็นคนเก่งคนดีและจงตั้งใจให้เป็นคนดีคนดีและจงตั้งใจให้เป็นคนดีคนดี
และจง
แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใครและจงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดีและอย่าเอาความรู้ไปคดโกงใครและจงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดีอย่าเอาความรู้ไปคดโกงใครและจงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดีแต่อย่าเอาความรู้ไปเรื่อยไปคดโกงใคร
วันไหน
วันไหนอากาศดี
วันไหน
ให้ยอมมาใจดี
วันไหนอากาศดี
ๆ
หมียายมอย
หมียายมอยโก้จริงๆ คิดถึงน้อยแล้วก็ไปหายายมอย
มียายมอยโก้
นิ้วความ
มีเวลากิน5 นาที
โอเค ก็หลังจากที่เราเมื่อกี้เหมือนจะไม่อิ่มตอนนี้อิ่มมาก
คอนเสิร์ตจบแล้วเหรอ เห็นเงียบเลย
ไม่รักหลายเลย
จบเรื่องคำว่า
ไม่ยายมอยนั่นโก้จริงๆคิดอยู่ว่าไปหายายมี
เมื่อกี้ไม่ยายมีนะ
เชียร์ให้หน่อย
เมื่อกี้
เริ่มจากไฟแท็กไปหา
เขาบอกว่าอย่าไปยึดติดกับราคาของใหญ่
นี่คือเราไม่มี pattern เราไปได้เรื่อย
อันนี้
นี่ feeling ล้วน
กินก็ได้
อาหารย่อยด้วย
inner มาก
หัวเราะปุ๊บ
ได้ดิ
ร่างกายมีความสุข
มันอิ่มตั้งแต่เต้นเพลงตังเกแล้วอ่ะแบบกินไม่ได้เลยพ่อ กินได้ไม่เยอะเลยอ่ะ มันอิ่มลง
ตาเฮ้เฮ้
เรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้าน
มาของเขา
เป็นอะไรอ่ะ
แว่นกันฝุ่น
ฮะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะน่ารักนะ
ไม่ก็คือหมอให้ใส่กันฝุ่นไง
อ๋อ
เฮ้ยพี่เขาจะซื้อให้สีสันขนาดนี้โอ้โห
ไม่กินแล้วอ่ะ
ใส่มา
ก็นั่งงงอยู่แว่นอะไรเลนก็ไม่มี
เลือกเยอะ
ห้องคือ
มันจะ
นอนแล้วเหรอ
ฟ้า
ทำงานเก่งกล้วยแล้วกัน
ดาว ตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นพอทหารอดทนหา
อันเมื่อกี้อะไรมันตอบได้อันเดียว
อ๋อ
อย่างเงี้ย
เล่น ตอนนี้เหลือ10 คนละ <coughs> ถ้าสมมุติว่า ให้คนละหนึ่งเสียง ที่คุณจะสามารถเลือกแชมป์ AF9 ได้หนึ่งคน เอาสนุกเอาสนุกเอาไม่ซีเรียสเปลี่ยนใจได้ทุก week เนี้ย คืออยากจะให้มองว่า ไม่ใช่ไปคาดเดาจากเสียงกรี๊ดหรือจำนวนแฟนคลับนะ มันตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ได้หรอก เอามุมมองของเราว่าคนคนนี้สมควรไหม สมควรที่สุดใน10คนเนี้ยที่จะได้เป็นแชมป์ AF9
เข้าข้างตัวเองได้ไหมครับ
ได้หมดครับ บอกแล้วไงว่าไม่ซีเรียสคิดเล่นๆเราจะยืนปากเหวมา2 ทีเราจะคิดว่าเป็นแชมป์ก็ได้
ที่ทางนี้ไง
โอ้ยเขามากกว่า2 ครั้งอีก เคยได้ตุ๊กตาช่วยไว้ด้วยซ้ำ เล่นๆอย่าซีเรียสตอบอะไรก็ได้ คือที่เราคิดในมุมมองของเราตรงนี้ ไม่ได้ชี้นำไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ได้ยัง
หนู
ทีละคนนะไม่บอกแล้วไงว่าไม่ซีเรียสเอาความรู้สึกเราตรงนี้ หลังจากที่เราได้อยู่ในบ้านได้เรียนไปแล้ว เราได้รู้ไปแล้วว่า acting เป็นยังไงร้องเป็นยังไงเรียนเต้นเป็นยังไงเวลาที่เขาออกไปโชว์เป็นยังไงคุณภาพเสียงเขาเป็นยังไงการสื่ออารมณ์เขาเป็นยังไง โดยรวมแล้วเขามีเสน่ห์แค่ไหนเขาเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยทุกๆอย่างแล้วแต่มุมมองเราอย่างอิสระเลยถ้าคุณมีหนึ่งเสียง ซึ่งจะโหวตให้เป็นแชมป์ AF9 ได้โอปอจะโหวตให้ครับ
หนูโหวตให้ก้องค่ะ เพราะหนูมองเขามาตั้งแต่แรกและหนูก็ชื่นชมเขามาตั้งแต่แรกด้วยเรื่องราวของเขาด้วยหนูเป็นคนอินอะไรกับพี่ง่ายแล้วก็ ความสามารถของเขาค่ะหนูแล้วก็แนวคิดความคิดของเขาเนี่ยมันดี ค่ะ
โอเคจิตใจก็ดีความสามารถก็มี
ค่ะ
โอเค ไบรท์
พี่ก้องครับ
พี่ก้องเพราะว่า เหมือนกันไหมเหตุผลเหมือนกันไหม
อย่างหนึ่งเลยคือพี่เขาเสียงดี สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็ทัศนคติความคิดการตอบอะไรดีหมดเลยครับ
มีความคิดที่เป็นมุมมองที่ดี
ใช่ครับ
โซ่
ผมเลือกบายครับ
เพราะ
เขา
มันเป็นเพื่อนผมครับ
เก่งครับ
เก่ง
เก่งครับ
จริงๆก็จะเลือกไบร์ทเหมือนกัน
ด้วยความสามารถไม่ต้อง พลาดไปแล้ว ครูได้ให้โอกาสนั้นโอปอไปแล้ว ไอซ์
เลือกไบร์ทค่ะ
เลือกไบรท์
ค่ะ
ฮะเพราะ
ว่าไบร์ทเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็มีความสามารถแล้วก็ทุกอย่างโดยรวมแล้ว
นิสัย
ค่ะ
มุมมองความคิดโอเค
ใช่ค่ะ
เอิร์ธ
ก้องครับ
พี่ก้อง เพราะว่า
พี่ก้องเขาแบบเขามีความตั้งแต่เขาคือเขาพยายามมาทำมามากอะครับ
ความตั้งใจความ
ตั้งใจความมุ่งมั่นสูง
พยายามมาก
คือแบบ ทำอะไรหลายอย่างคือเคยคุยกันแล้วแบบรู้ว่าแกผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็แบบ
ครับ
ความคือแบบนิสัยก็ดีความสามารถนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าทุกคนก็ยอมรับ แล้วก็ เขาก็นั่นแหละครับมีเสน่ห์ทุกคนเห็นจับต้องได้นั่นแหละครับ
ครับ
เหมาะสมที่สุด
เค
เคเลือกพี่ซันนี่ครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจเพราะอะไรครับ
เขามีตัวตนที่ชัดเจน ทุกคนอย่างที่รู้วงการบันเทิงไทย จำอะไรที่เห็นได้ง่าย ชัดเจนก่อน มักจะจำได้ก่อน แต่อะไรที่มันมี เป็นคู่หรือ3 4คนมักจะกลืนแต่ถ้าอะไรที่มีหนึ่งเดียว
มันเด่น
มักจะจำได้เสมอ
พี่รักเคว่ะ
คือจะบอกว่า เขาแบบ มันปึ้งขึ้นมาแล้วคนแบบ อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมันจะเป็นอะไรที่แบบ ต่อให้ไม่โหวตหรืออะไรก็แล้วแต่จะต้องมีชื่อเขาในสมองว่าเนี่ยคนเนี้ย
จะจำเขาได้
มันเป็นอย่างเงี้ยไอ้นี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
แคท
พี่ซันนี่ค่ะ
เพราะ
ตามพี่ทำไม
ไม่
อ๋อไม่ใช่
ก็ คือพี่เขาเหมือนที่พี่เคบอกมีพี่เขามี character ชัดเจนมาก แล้วก็แบบ ความสามารถความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยค่ะพี่เขาก็ได้อยู่แล้ว
ของพี่ก็รักแคท
ค่ะ
ไม่จริงใจแล้วอย่างเงี้ย
ก็
กล้องให้ไบรท์ครับ เพราะว่า เห็นน้องเขาอ่ะตอนนี้เหมือนเขาเป็นแก้วที่พร้อมที่จะเติมอะไรได้และจุดหนึ่งนะเวลาหนึ่งที่เขาเติมอะไรได้มากเขาตักตวงอะไรได้มากผมว่าเขาจะเป็นอีกแบบอย่าง ที่ดีอ่ะของคำว่าศิลปินที่ดี
พูดดีมาก
ได้จริงๆ
แล้วเขาก็ยังเด็กด้วย
ใช่แล้วอีกอย่างคือไม่ใช่ว่าทุกคนจะผ่านอะไรมาเยอะนะแต่คือด้วยความที่เขามีอะไรเนี่ยทำให้เขามีผลงานอะไรที่มันแปลก ที่เขาสามารถสร้างสรรค์ได้เยอะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ว่าจริงๆอ่ะ ไบร์ทก็เป็นคนที่แบบ เราก็ชื่นชมแต่ คือหนึ่งเสียงอะให้ไบร์ทแน่เรื่องแชมป์แต่ว่าเรื่องความเป็นไอดอลอย่างเงี้ยเราก็คงให้โอปอเรื่องความเต็มที่
ครับ
แล้วก็เรื่องตัวตนเราคงให้ซันนี่
ครับอ่ะซันนี่
ผมให้พี่ก้องครับ เพราะว่าหนึ่งคือ ไม่ว่าจะด้วยความสามารถทางด้านการร้องเพลง แล้วก็เรื่องการสื่ออารมณ์ที่ผมมักจะเห็นแกทำอารมณ์ แบบพวกอารมณ์ซึ้งอะไรอย่างเงี้ยออกมาได้แป๊บเดียวก็ทำได้เลยทันที ถึงแม้บางครั้งครั้งแรกจะยังแบบดูแบบ ยังไม่สมบูรณ์ แต่ครั้งต่อมา สังเกตว่าถ้าเป็นอารมณ์ซึ้งแบบผู้ชายมองผู้ชายด้วยกันใช่ไหมครับสมมติเป็นจับคู่ผู้ชายผู้ชายเนี่ยอย่างผมมองพี่ก้องเนี่ยจะเล่นครั้งแรกผมจะแบบหัวเราะก่อนจะรู้สึกฮาแต่ของแกไม่ใช่แกจะเป็นแบบจริงจังได้เลยทันทีมันแล้วตัวผมเองก็เข้าถึงมัน
เขาสร้างความเชื่อได้ดี
ใช่ครับแล้วผมก็เลยคิดว่าเอ้ยด้วยความที่ทั้งความสามารถหรืออะไรอย่างเงี้ยมันพร้อมแล้วสำหรับการเพราะมันพร้อมสำหรับการเป็นแชมป์ ยิ่งถ้าสมมติแกได้ create ด้วย
เนี่ยเรื่องพี่ก้องค่ะ ไม่รู้อ่ะเห็น มันบอกไม่ถูกค่ะ แต่รู้ว่าเขาเหมาะ
คือถ้าเขาได้เราก็จะดีใจอย่างเดียวไม่มีข้อสงสัยว่า
ไม่มีข้อ
ทำไม
ใช่ไม่มีอะไร
ได้ทำไมคนนี้อะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ค่ะ
ก็เหมาะมีความเหมาะสมด้วยประการเราทั้งปวงหลายๆสิ่งหลายอย่างประกอบกัน
ใช่ค่ะ มันพูดไม่ถูกอ่ะแต่มันเหมาะ
อ่ะตบมือให้
เล่นนะเล่นเล่น
อ่ะคราวนี้เอาจริงๆคราวนี้จริงๆเราคิดว่าใครสมควรออกวีคนี้ พูดเล่นไม่เล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ที่จริงพูดก็ได้ พี่ไม่ได้บอก
เฮ้ยอย่าพูดเลยอย่าพูดเลยคุณนึกไม่ออกจริงๆเลยว่าก้องจะพูดว่าเป็นชื่อใคร